ลืมพี่น้อง ขออนุญาตได้พี่น้องจวดจักบาทนะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มาพบมาพ้อกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal นะพี่น้อง ครับวันนี้นะครับเอาเมนูฝากพี่ต่อน้องนะพี่น้องเด้อบรรยากาศหลังเลิกการเลิกงานนะครับเนาะ เป็นเมนูเนี่ยครับก้อยบักนาวนะพี่น้องเด้อโอ้ก้อยบักนาวก้อยคุณแม่หวนนะพี่น้องเด้อ ร้านเส้นนาค่ายเขาเลยนะครับกับต้ม นี่นะครับเพิ่นจัดต้มไปเปื่อยมาให้เลยพี่น้องเอ็นเจียวนะครับเน้นเน้นเอ็นเจียวนะพี่น้องเด้อบัดนี้ นี่พี่น้อง โอ้ต้มเปื่อยขนาด หอมไม่ห่วยเลยพี่น้องเอ้ย ครับกับร้านเนาะครับอยู่หน้าค่ายเด้อพี่น้องเด้อ หน้าค่ายไปทาง116 1,100เนาะครับเนาะ หรือว่าแถวคอสะพานแหละพี่น้องมีร้านลาบเจ้าเดียวเลยพี่น้องเด้อสองตายายอยู่แล้วนะครับเนาะฝากไปอุดหนุนเพิ่นได้พี่น้องเด้อ มามามาครับแซ่บๆกันหิวแห้งพี่น้องเอ้ย เอากล้วยก่อนเลยเหรอ เถียงไก่มา <laughs> นี่ อืม อืม อืมคักขนาดพี่น้องเอ้ย อืม อืม เอ็นแก้ว อืม โอ้ คักคักคักพี่น้องเอ้ย อืม อืม เริ่มบอกพี่น้อง ผักก็มีทั่วพูดพี่น้องเอ้ย มีมะระมีปลาขี้เลือด แล้วก็ จุ่มข้าวอุ มาแซ่บๆกันพี่น้องมามา หิวแห้งพี่น้องเอ้ย อืม เอาต้มเพิ่นเปื่อยดีขนาดเลย อืม ก้อยบักนาว อืม อืม ลืมพี่น้อง ขออนุญาตได้พี่น้องจวดจักบาทนะลืมลืมลืม <laughs> เอาสำหรับจ่าชาติบ่ต้องว่าหลายเนาะครับมันยังสิแซ่บพี่น้อง อื้อหือ น้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย มามาพี่น้องแซ่บๆเพื่อวันนั้น อื้อหือ คักเลยมั้ย อืม อยากบอกเลยพี่น้องเอ้ยต้มเพิ่นนี่สุดยอดดีเป็นต้มงัวนะครับเนาะ เห็นไหม มีหมาหน่อยพร้อม <laughs> ก้อยบักนาวป่ะ มาละ ขาขาเลย กินข้าวด้วยพี่ <laughs> ข้าว โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้เนื้อเพิ่น ถือกินเนื้อครับเลยพี่น้องเอ้ย ต้มเพิ่น แซ่บครับ <laughs> ก้อยบักนาวเพิ่นก็ที่เด็ดเลย ทำยังไงเนาะ มื้อนี้มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย สาวยโสกับบ่ทันมานำ สดเอาพี่น้องก้อยกันเลย โอ้บักพริกมาเผ็ดเลยพี่น้องเอ้ย เสียงฮ้อ มากินข้าวเด้อ <laughs> เพิ่นได้ยินบ่พี่น้อง <laughs> พอดีอยู่นี่ใกล้สนามบินเนาะครับเนาะ มากินข้าวเด้อครับเด้อ ทางเทิงกันเด้อ <laughs> คักขนาดพี่น้องเอ้ย อาเจีย โอ้ พริกกะเผ็ดครับพี่น้องเอ้ย เอ็น ตอนคุรุฮิเลครับ กึบกึบกึบเลย จะแม่นคักซะมื้อนี้ <laughs> อยากให้พี่น้องมากินนำเด้อเนาะ เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ ก็เอานะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับเนาะ ช่องจ่าชาติทุ่งลา channal เด้อพี่น้องเด้อ ก็รบกวนนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้จ่าชาติทุ่งลาได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ <coughs> สำหรับมื้อนี้สิจากลาพี่น้องไปเท่านี้ มาพ้อกันคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ